ลียร์กันเอาเองนะพยาบาลไปก่อน
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน
ยังยังยัง
มึงอะล่ะแห่งต้องอยู่
เฮ้อ
เออ
มึงอะตัวดี
เฮ้อ
เคลียร์เอาเด้อเคลียร์เอาเด้อ
เป็นหยังมึงคือบ่บอก เรื่อง
ราคาเป็นพยาบาลนี่ยากครับ
เขาก็บอกแกอยู่ตัวว่าอย่าลงอย่าลงเจ้า
เฮ้ยบ่ลงจังไดอันเดี๋ยวก็ ผู้ยั่วอยู่
เห็นบ่นี่
ลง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 เพิ่นว่า
คอยก็ได้แต่งหน้าตลอดเวลาที่ละนี่เนาะเป็นคนละหายเอ้ย
เออจะเป็นเมียพยาบาลนะเจ้าต้องแต่งหน้าได้ไหม
บ่งามก็บ่ได้
จะเป็นหน้าบ่ล้างอื่นหืดอาหารบ่ได้เด้
มันหยังเครื่องสำอางที่นี่
เออ อย่างนี้ก็เอา
เงินเดือนพยาบาลจะพอพอเครื่องสำอางเขาจะบอก
โอ้ยบ่พอใส่ซ่องอย่าไปเว้า
บ่เข้ากับอันนั้นบ่เข้ากับอันนี้อีกโอ้ยจะเป็นเมื่อยดิ
เวลาอ้าย
เอา
นั่นๆๆให้ละไม่
ผู้ใหญ่บ้าน
ยังอีกอะซับปอม
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง
มีเรื่องหยังล่ะ
โอ้ย
มีเรื่องมาให้ซอยได้เจ้า เจ้าต้อง
เอา
แต่งหน้าแต่งตาแล้วอยู่
ซอยคอยได้นี่
อีหยังน่ะซอยอีหยัง
ก่อนเป็นนี่เจ้าสัญญากับประชาชนนี่ว่าจังได
อีกแล้วบ่อุ้ยข่อยบ่ลืมดอกข่อยบ่ลืม
เออบ่ลืมดอก
ห้าม
ดอก
เออ
หลงเด็ดขาดผู้ว่าสิ
กูบอกผัวกูตลอดล่ะ
ฉากกระเบืออย่าเรือรบเจ้าว่าเจ้าสิซอยได้
ข่อย
บัดจุยางให้ได้
ข่อยบ่ลืมดอกทุกคะแนนเสียงนี่ที่ซอยข่อยนี่บ่ลืมเด้อ
เออเออ
เออเขาก็ว่าเจ้า
สาวนะ
บ่ลืมบ่ลืม
บ่ลืมแล้วคอยจึงเลือกเจ้านี่
เออ
บ่เคยลืมดอก
เออมีมีหยังให้พยาบาลซอยครับมื้อนี้
แนวซอยมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องไปเฮือนได้ล่ะพยาบาล
เอาอยู่เฮือนบ่
เฮือนไปเฮือนคอย
ว่าเดี๋ยวข่อยถามเมียข่อยก่อนแล้ว
แนวซอยมันก็บ่อึดบ่อยาก
จังได๋เฒ่า
เฮ้ย
แล้ว
ข่อยก็บ่ว่าแล้วคันว่าเป็นหน้าที่เนาะ
เนาะ
ห่วย
เออ
แต่ไปเฮ็ด
สิไปว่าจังใดเนาะ
กับ กับหนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนเสียงได้จังได๋เป็นพยาบาล
ลูกบ้านเนาะ เออ
โว้ยเฮือนคอยบ่แม่นแต่หนึ่ง
บ่เคยลืมดอก
เออนั่นล่ะก็จะว่า
อีพ่ออีแม่นั่นเด้
อุ้ยบ่ลืมบุญคุณดอกบ่ลืมบ่ลืมบุญ
เอาจะเบิดได้นั่นเออ
ไปเถอะไปอย่าไปอันนี้เพิ่นเถาะจังได๋ก็เพื่อลูกบ้านเฮาได้
คุณดอก ฮะ
มึงเว้าถึกมึงเว้าถึกมึง
เป็นแล้ว เฮาหาเสียง
เออเออ
เว้าถึก
มาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดตามที่คำ
เนาะ
มันต้องไป
เว้าเฮา
จะได้ก็
จังซั่นติ
ให้ได้
มันได้สัญญากับเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น แม่นเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ล่ะเออ
มีหยังก็ซอยๆกันเนาะ
ซอยให้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ต้องเห็นใจลูกบ้านแล้ว
เออไปไป
ไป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 
บ้านนี้อยู่เฮือนพุ่นละอ้ายไป
ผู้ใหญ่บ้านนำคนไปดอกไปไป
ไป เดี๋ยวพยาบาลที่นำก้นไปดอก
เออไปออกไปก่อนโลดไปไป
โอเคโอเค นำไปเด้อ
ไปเถาเต็มที่เด้อซอยมันเต็มที่เด้อ
ไปเด้อเถอะ เดี๋ยวจะช่วยเต็มที่เลย
เออเออไป
โอ้ยอยากน้ำลูกบ้านเด้
เอ้าบ่ได้ไปไสบ่ผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้
โอ้ยกำลังว่างมือนี่ไรอย่าไปถามหาแนวไปเดี๋ยวก็มีผู้มาแจ้งความไว้
โอ้ย เออเออดีแล้วล่ะเฒ่าดีแล้วดีแล้ว
มันมานี่อีก
ไปขอยสิพาเจ้าไปนาเดี๋ยวไปเบิ่งเขาอยู่นาอยู่
เออพอดีละจะว่าไง
เออ
พยาบาลบุญจันทร์
เอ้า
โอ้ย
อยู่บ่
อยากจังได้
ยังอีกสักฟอง
อยู่พอดีเว้ย อยู่พอดีอยู่พอดี
อีหยังอีกล่ะ
เอ๊ะเป็นเรื่องด่วนเรื่องเหตุด่วนเหตุ
อีหยังอีกอ่ะ
คือเก่าอีกละอยู่เฮือนนั่น
คือเก่าอีกบ่
อีกคือเก่าไอ้
อีกคือเก่าอีกเลยเด้
อีกคือเก่าเหรอเด้แม่พยาบาล
เอา ไปไปไปเดี๋ยว
อีกแล้วบ่อืมไปไอ้ไปคือเก่าละไป
ไปไป
มันเรื่องอีหยังวะมันคือมันคือให้ผัวกูซอยดูแท้ มันเป็นจังใดวะอีนี่วะ มันน่าสงสัยล่ะเด่น มันนำเดี๋ยวมันนำอีกมันก็จะเดือดร้อนอยู่ผู้เดียวมันแถวะปะกูไปนำมึงก็น่าใส่วะ เอิ้นผัวกูมาหยัง หึ อีพง
หยังล่ะอีห่านี่
อะ
มาหยังล่ะ
มึงเอากูก็มานำเบิ่งแล้วเนาะความเดือดร้อนของลูกบ้านกับซ้ำของเมียผู้ใหญ่บ้านคือกัน
เอาไอ้เชื่อเชื่อ
มึงมึงเอิ้นผัวกูมาหยัง
เอาก็เอิญแล้วมาซอย
ซอยอีหยังมึงเดือดร้อนอีหยังกระดอกกระเดีย
เอา
เดือดร้อนหยังดูเด้อ
ก็ได้ว่าเดือดร้อนอีหยังก็ซอยได้เบิดทุกเรื่องแล้วกูก็มาให้แล้วซอยเป็นผัวกูเหรอเนาะ
ฮะโอ้มึงให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะมาซอยเป็นผัว
เอาชุเรื่องบ่
เจ้าบอกว่าซอยเต็มที่เลย
เออ
มื้อนี้เพิ่นนั่นอีกก็เลยมาอีกคือเก่า
ก็กูบ่มีผัวกูให้แล้วมาทำหน้าที่ผัวแล้วเนาะ
เจ้าเจ้ามาเธอแรก เจ้ามาเธอแรกก็มาเฮ็ดผัว
เออ
มาเฮ็ดหน้าที่ผัว
ถูกต้อง เอาทุกเรื่องไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ไม่มีข้อยกเว้น
เคลียร์กันเอาเองนะพยาบาลไปก่อน
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมึงอะล่ะแห่งต้องอยู่
เฮ้อ
เออ
มึงมาตัวดีเป็นหยังมึงคือบ่บอก
เคลียร์เอาเด้อเคลียร์เอาเด้อเพราะว่าบอกประชาชนว่าทุกเรื่องซอยได้ทุกเรื่อง
เรื่อง มึงไปลาออกกับกูมึงไปลาออกกับกูเดี๋ยวนี้
เฮ้อ สิลาออกเลยบ่
ไปมึงไปลาออกเดี๋ยวนี้มา
โอ้โอ้
มึงไปลาออก